พอดีวันนี้นะครับก็คือแบบคอมเมนต์น้องๆทุกคนอ่ะแบบเม้นเมื่อไหร่จะทำแดงน้อยเมื่อไหร่แดงน้อยจะทำบอกจะทำแดงน้อยนานแล้วคือคอมเมนต์เยอะมากผมเมื่อไหร่จะทำแดงน้อยวันนี้ก็เลยแบบไม่ไหวละเออแบบโทรหาช่างโตยบอกฮัลโหลลูกพี่ช่างโตยครับเนี่ยแดงน้อยจะได้ทำตอนไหนอะไรเสร็จหรือยังช่างโตยบอกอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งเครื่องไปเลยว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าให้รื้อเครื่องแล้วก็ส่งไปนะครับแล้วก็เขาจะประกอบชุดใหม่ขึ้นแล้วเราก็ค่อยขนรถลงไปไล่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนติดเศรษฐกิจพิษโควิดด้วยนะครับรื้อชุดหัวดูก่อนรื้อชุดหัวแล้วเราจะมาส่งให้พี่โตยว่าอ๋อนี่คือชุดหัวมันเป็นอย่างนี้แล้วพี่โตยครับพี่โตยจัดการให้ผมหน่อยละกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยรื้อรุ่นนี้เหมือนกันอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฝากถึงช่างโตยด้วยว่าถ้าไปถึงแล้วห้ามด่าผมนะครับเพราะว่าผมรื้อไปแบบเละเทะมากนะครับผมผมผมอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง
Okay.
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับพอดีวันนี้นะครับก็คือ แบบคอมเมนต์น้องๆทุกคนอ่ะแบบเม้นเมื่อไหร่จะทำแดงน้อยเมื่อไหร่แดงน้อยจะทำบอกจะทำแดงน้อยนานแล้วคือคอมเมนต์เยอะมากผมเมื่อไหร่จะทำแดงน้อยวันนี้ก็เลยแบบไม่ไหวละเออแบบโทรหาช่างโตยบอกฮัลโหลลูกพี่ช่างโตยครับเนี่ยแดงน้อยจะได้ทำตอนไหนอะไรเสร็จหรือยังช่างโตยบอกอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งเครื่องไปเลยว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าให้รื้อเครื่องแล้วก็ส่งไปนะครับแล้วก็เขาจะประกอบชุดใหม่ขึ้นแล้วเราก็ค่อยขนรถลงไปไล่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนติดเศรษฐกิจพิษโควิดด้วยนะครับแล้วก็มันกลับมาอีกแล้วมันก็เลยไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทางครอบครัวพี่เขาก็แบบกลัวจะเป็นโรคเป็นภัยมาติดลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวเรารื้อเครื่องให้ช่างโตยทำแต่ก่อนที่เราจะส่งให้ช่างโตยทำพี่จะมาผ่าเครื่องดูว่าเครื่องเวฟร้อยตัวเก่ากับเครื่องร้อยสิบ
Okay.
พี่พาไปชิวๆอยู่ละเดี๋ยวจะว่าไม่เสร็จไม่ทำสักทีแบบงอม นี่ครับทุกคนก็ตอนนี้พี่กำลังกำลังจะรื้อออกเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันนานเกินไปละแบบทุกคนก็แบบรออดใจรอไม่ไหวแล้วพี่แบงค์ไม่ทำสักทีเมื่อไหร่พี่แบงค์จะทำกูก็อยากจะรีบทำให้พวกมึงดูนี่แหละบางทีกูก็ไม่รู้จะพูดคำไหนว่าคือช่างโตยเขายังไม่ว่างครับหลายๆช่องที่บอกว่าเอ้ยบอกจะทำรถก็ไม่ทำสักทีทำไม่เสร็จสักทีไม่ใช่อะไรคือช่างเขาไม่ว่างนะครับแล้วก็อะไรเขายังไม่เสร็จนี่แหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่ทำรถเองนะครับเพราะว่าพี่เบื่อ นะครับมันคือมันต้องรอรอเขาทำอะไรอะแต่ถ้าสมมติเราทำเองเรามีอะไรเราก็ทำได้เลยไงป่ะเดี๋ยวพี่จะรื้อเลยทุกคนรื้อเครื่องกันเลยนะครับผม แต่คันนี้แม่งต้องรื้อทุกอย่างเลยรถคันนี้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเปิดวาร์ปไปตอนยกเครื่องลงเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาไป โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้นะครับเราได้ทำการยกเครื่องมันลงมาแล้วเห็นไหม โคตรหนักนะครับนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูนี่ เครื่องเวฟจะเป็นอย่างนี้แต่พี่ก็ไม่เคยรื้อเครื่องเวฟร้อยเหมือนกันว่าเครื่องเวฟร้อยมันรื้อยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อชุดหัวดูก่อนรื้อชุดหัวแล้วเราจะมาส่งให้พี่โตยว่าอ๋อนี่คือชุดหัวมันเป็นอย่างนี้แล้วพี่โตยครับพี่โตยจัดการให้ผมหน่อยละกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยรื้อรุ่นนี้เหมือนกันอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะอาจจะรื้อพังเลยถือว่าก็เป็นประสบการณ์ไปแล้วกันนะครับผมมาพี่จะมารื้อให้ดูอันดับแรกเราไขฝาออกกันเลยพี่จะใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับสำหรับใครที่บ้านอยากมีก็ไปซื้อเอาเองนะครับประมาณเจ็ดสิบล้านอ่ะสู้ๆราคาก็หรือเปล่าไม่รู้
Okay.
แต่พี่สู้นะพี่รวย ออกไหมเนี่ย อ่ะออก เนี่ยครับคือแบบมันทำงานง่ายมากครับทุกคนไอตัวเนี้ยนะเขาเรียกว่าบล็อกไฟฟ้านะครับผมอิเลบากินะครับผมเป็นของที่มาจากประเทศตุรกีนะครับใครที่อยากได้ก็ซื้อเอานะไขควงแบน ยูใส่เอก มาไม่ต้องไขควงแบนอันนี้ก็ได้ครับงัดแม่งเลยโบ๊ะคือมันต้องรื้ออยู่แล้วทุกคนก็ยังไงก็ได้เปลี่ยนประเก็นอยู่แล้วพี่โตยเขาบอกว่าส่งมาในสภาพดีๆแต่ว่าเราไม่ส่งสภาพดีๆครับเราต้องแบบกลางๆนี่ครับโคตรเน่าบอกเลย นะนี่ อันไหนไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งไปนี่ครับระบบแคมมันเป็นอย่างนี้อันนี้คือแคมเวฟร้อยอ๋อ คือมันต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่ไปทุกคนเพราะฉะนั้น เราก็ต้องรื้อแบบเก่าๆอ่ะ
Okay.
ชิบหาย นี่เบอร์สิบเจ็ดป่ะโอเคเบอร์สิบเจ็ด โอเคนี่ฝาครอบวาล์ว อ่ะโอเคฝาครอบวาล์วแต่ว่ายังไม่ได้ตั้ง mark ไม่รู้ว่า mark ตรงหรือเปล่าก็ในเครื่องช่างมันว่าเรารื้ออยู่แล้วนะครับต้องขันออกจากด้านนี้อ่ะโอเคเข้าใจแล้วพอจะเข้าใจแล้วเป็นเครื่องคล้ายๆเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นเครื่องคล้ายๆเวฟร้อยยี่สิบห้า ก็ดำน้ำทำกันเอาแล้วกันทุกคนผมก็นะ เบอร์แปดโอเค อันนี้เบอร์แปดติดน้ำมันเครื่องทุกอัน ดูดิ เป็นสนิมติดน้ำมันเครื่องทุกอันเลยวะทุกคนงงเหมือนกันวะ อะไรวะ ก็สำหรับใครที่อยากให้พี่ทำ step อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนี้นะครับเพราะว่าพี่ได้ทำการหาตังจากแอด ฟินแปดแปดฟันแล้วนะครับใครที่งงว่า add ไปทางไหนก็คือ add ไปทาง ไลน์ แอดนั่นแหละนะครับ add ไปทาง ไลน์ แอดแล้วก็แอดมินเขาพร้อมที่จะตอบทุกคนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอย่างที่บอกนะครับเราก็นั่งเล่นกันชิวๆนะครับวันว่างๆก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เล่นกันไป
Okay.
นะหาเงินทำรถทำอะไรไปผมก็แบบต้องทำรถให้น้องๆดูอ่ะคือคันนี้ใจจริงๆอ่ะไม่ได้อะไรหรอกพี่แค่อยากจะทำให้มันเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนที่คิดว่ารถตัวเองแรงอ่ะก็คือแบบเคยโดนเวฟเวฟแดงแดกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลื้อกันก่อน โอ้ล็อกไปหมดละ ไอตัวนี้จริงๆน่าจะอุดเลยดีกว่าเนาะเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์เลยเลยเนี่ยน่าจะได้อุด อุดอยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับทุกคน พี่ขอเอาน็อตขันคืนไปที่เดิมแล้วกัน ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวลืมไอ้เหี้ยนะ มาถึงเวลาละเดี๋ยวเราจะมารื้อฝาดูกันเลยว่าฝาของมันนี่หน้าตาเป็นยังไงเบ้าฝาเป็นยังไงลูกสูบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวอันดับแรกขอถอดถอดอันนี้ก่อน จานโซ่ มา ออกมาสิครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน ลืมคลายตัวตั้งโซ่อีกไอชิบหาย นี่ครับ เฟืองโซ่เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็น เฟืองต้องบอกว่าละเอียดพอสมควรเลยนะ ก็ตามทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับ ยกออกได้อย่างนี้ อ่ะออกได้แล้ว ออกง่ายโพดกูทันได้ทำอะไรอยู่เว้ย ออกแล้วนี่ เดี๋ยวนะทุกคน ติดอะไร ติดอะไรวะทำไมออกไม่ได้อะ มันติดอะไรอะ
หัวเทียนไหมพี่
หืมไม่เกี่ยวหัวเทียนไม่เกี่ยวหัวเทียนอยู่ที่ฝา มันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ฝามีฝานี่ด้วยเหรอ เอ้า ทำไมมันเยอะจังวะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีฝานี้ด้วย นี่ไงออกแล้ว นี่ รูโคตรเล็กนี่ซูมเลย อันนี้คือวาล์วเดิมๆเวฟร้อยนะครับเวฟร้อยเอสเดี๋ยวเราจะต้องขยายวาล์วแล้วทำเบ้าฝาใหม่นะครับแล้วดูเสื้อดิเสื้อแม่งรูโอ้โหเสาเสื้อโคตรเล็กเลยอันนี้คือลูกเดิมจ๊อบพามาดูพาทุกคนมาดู นี่คือลูกเดิมเดิมจริงๆก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอย่างที่พี่เลื้อให้ดูนะครับก็จะเดิมเดิมคือแบบเดิมเลยอะ มาออกอีกไหมเนี่ยโอ้โหต้องรื้อพวกนี้อีกครับ ไปโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่ขอแพ็คไปส่งช่างโตยเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราพามาดูแค่ วาล์วแล้วก็ลูกแค่นั้นนะครับเดี๋ยวนอกนั้นก็ขอส่งไปแบบพี่จะชำแหละดีกว่าชำแหละส่งไปนะแล้วก็ให้ช่างโตยเข้าไปประกอบเองนะครับเพราะพี่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างป้าโอเคเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปไปเจอกันตอนที่เราส่งของเลยไป โอเคครับเราก็ทำการแพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เครื่องจะอยู่ในนี้ทั้งสองลังนะครับแล้วก็เดี๋ยว
Okay.
ฝากถึงช่างโตยด้วยว่าถ้าไปถึงแล้วห้ามด่าผมนะครับเพราะว่าผมรื้อไปแบบเละเทะมากนะครับผมผมผมอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็ฝากติดตามเจ้าน้องแดงน้อยด้วยเพราะพี่จะทำให้มันเป็นฝันร้ายของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ของทุกคนนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะโดนแดกได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครจะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเพิ่มที่กระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับติดตาม Facebook ที่โชคจันทร์และอย่าลืม add ไปเล่นเกมน้ำเต้าปูปลากันด้วยที่ แอดฟินแปดแปดฟันนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณแอดฟินแปดแปดฟันนะครับที่ให้เงินมา สองหมื่น มาทำเครื่องสวัสดีครับ